อ่า แม่ก่อนแม่จะมากินยาตัวนี้น่ะ แม่มีอาการแนวใดคุณหมอว่าจังใดคะ
อาการเป็นข่าวบ่ชานอนบ่หลับ
จ้าเราเรื่องไตนั่นหมอว่าจังใดค่ะ
ไตถึงว่าเสื่อมไตเสื่อม
ต้องฟอกอยู่บ่
ไปฟอกยายก็บ่ไป
อ๋อ
มันเข้าแล้วยายบ่ไป
หมอให้ไปฟอก แต่ยายบ่ไป
จ้ะ จ้ะ
ยายเป็นโรคหยังมาก่อนค่อยไตเสื่อม
ความดัน
เอาความดันอย่างเดียว อืมเราก่อนก่อนเป็นนั่นแม่มีอาการแบบใดก่อนที่จะกินยาตัวนี้
ก็เป็นหยังไปตรวจมาเพิ่นว่าเป็นอะไรความดันสูงเพิ่นว่า
อืมอาการเมื่อยไปมาได้สะดวกอยู่บ่อืม
อืม ตอนพยายาม ย่างไปสะดวก
อืม
แม่ไปก็สิบ่ได้แล้วล่ะตอนนั้นเนาะแม่เนาะตอนที่
อืม
จ้ะ
กินที่แรก
ตอนนี้พยายามฟังไปก็เออเมื่อยกินข้าวก็บ่แซ่บ
อืมจ้ะ
เออกินยานี่ไข่เช้าก็เช้าไป
เอากินได้จักมือแม่มีแห้งขึ้นอ่ะ
จับมือก็หูเออจับมือยายก็ประมาณเดือนนั้นก็บอกอะ
ประมาณ อืม ประมาณสี่ห้าหมื่นนี่มั้งก็มีแห้งขึ้นว่ากินข้าวแซ่บ
เออ
อืมที่หามือกินข้าวแซ่บกินหมดจักชุดเหรอแม่จำได้บ่เนี่ย
สี่
ชุด
ชุดนี้
ห้าห้า
นี่ชุดที่ห้านี่ชุดที่ห้า
เขาคุกเขาคือห้า
อันนี้ชุดที่ห้าแต่ก็ฮู้ว่าเจะของดีขึ้นหลายอยู่แม่นบ่
เบาตนเบาโตเลยล่ะ
หมอว่าจังใดเวลาไปหาหมอน่ะ
แต่หามาก็ความดันก็คือเก่า
อ๋อจ้ะไตนี่คือดีขึ้นแล้ว
อืมมีคนแรกมา
หมอบอกว่าไม่ต้องฟอกไตแล้วบ่เพิ่นว่าจั่งซี้อยู่บ่อืมจ้ะ
ยายไปทอไปเข้าแล้วไปทางค่ะ
อืม
อืม
จ้ะ
ก็ตัดสินใจที่ว่าไม่พอ
ดีใจนำเด้อยายเด้อได้อยู่นำลูกนำหลานโดนๆ
ดีเนาะบ่ต้องฟอกไตเลยเนาะแม่เนาะ